ครับ สวัสดีครับ บ่าวบู๊ทคนเก่าคนเดิม มื้อนี้มาปล่อยโคมอยู่วัดบ้านไชยวาน นี่ มีแต่วัยรุ่นพ่อออกแม่ออก ครับผม โอ้ย โคมบักหลาย มีประมาณ 100 ดวงครับ มื้อนี้ ปล่อยเบิดคืนแท้ อ่ะ ไปแล้วหนึ่งครับ
นี่ฮะ จับโคมอีกนะ
ไปอีกแล้วครับ ใส่ละ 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 เอา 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 โอ้ย งามไหม นี่สิได้เบิ่งโดนกว่าหมู่
เรียบร้อย
โอ้ ไปได้สวย ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตาม โอ้ เพิ่นแล้ว บ่ขึ้น บ่ขึ้น วันโยอยู่ ไหมวันเบิด นี่ <coughs> อันนี้จะเป็นบ่าวยวนครับ อันนี้บ่าวยวนสายกินครับ
นี่ครับ
โอ้ ค่าได้นี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ค้างแล้ว ค้างแล้ว
โอ้ โอ้
ของผู้ใดนั่น ไป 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 พัน พัน พัน
เอาผมไปน้ำแน่จักกันแน่
เอา โอ้ย โอ้
พี่มาปล่อย พี่มาปล่อย พี่มันลมแฮง
เอามันสิไปว่าเรานี่ย้อน
นี่แหละจังได้เบิ่งโดน
ไป ไป ไปอยู่ ไปอยู่ ให้มันหมุน หมุนอารมณ์ หมุนอารมณ์ จุบจุบ
บิ้ว บิ้วอารมณ์ก่อนติ
เอาไงได้นั่น
อันนี้โบสครับ พุ่นน่ะ โอ้ย หนุ่มหล่อ เปิด เอา
ไปหลุดไปนั่นไหม
โอ้ย ใหญ่ถือหลังรถผมเด้อ แหสามผืนผู้ใดนั่น เออ เพิ่งซื้อมาว่าหั่น 1,300
บ่ใหม่ได้หา
บ่ล่มยุ่งสั่นละ
โอ้ย เป่า
โอ้ มีสองดวงครับที่สิได้เบิ่งโดนครับ สองอันนี้ละ
พูดไม่สาวยุ่น
โอ้ย ขาดทึ่งเขา
ดึงรวบลงมาแล้ว
รถผู้ใดเป็นตาย่อยถืกรถเพิ่นบ่ จักแล้วมันหัวลงแล้ว มันไฟไหม้
พูดแล้ว ไม่ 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 ไม่